มีหลายคนชอบมาถามว่ามันทุกข์มากขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงต้องไปปฏิบัติธรรม โลกทุกวันนี้สะดวกสุขสบายจะตาย ทำไมต้องไปขวนขวายปฏิบัติธรรมด้วย สมเด็จพระประทีปแก้วตรัสว่าธรรมชาติของจิตนั้นไหลลงที่ต่ำเสมอ การปฏิบัติธรรมคือการทวนกระแสขึ้นมา เพื่อให้พ้นจากที่ต่ำ ถ้าเราไม่ฝืน ไม่ดันตัวเอง เราย่อมไหลลงสู่ความทุกข์ ความเดือดร้อน และความตกต่ำ เด็กที่ชอบลักเล็กขโมยน้อย หากไม่ได้รับการแก้ไขพฤติกรรม โตไปเขาอาจจะกลายเป็นโจร หรือจะกลายเป็นมหาโจรก็ได้ คนที่เสพยานานวันเข้า หากไม่ได้รับการแก้ไขพฤติกรรม เขาอาจจะพัฒนาไปเป็นผู้ค้าและผู้เสพในเวลาเดียวกัน คนที่ขี้อ่อยทำพฤติกรรมแบบนี้วันแล้ววันเล่า นานๆไปเขาอาจจะกลายเป็นเพย์บอยหรือเพย์เกิร์ลตัวท็อปๆก็ได้ คนที่ชอบนินทาว่าร้าย หากไม่ได้รับการแก้ไขพฤติกรรม เขาก็จะปากร้ายขึ้นตามกาลเวลาที่ผ่านไป พูดง่ายๆก็คือ ยิ่งแก่ยิ่งร้าย หรือแม้กระทั่งคนโลภที่ปล่อยตัวเองไปตามธรรมชาติก็เช่นกัน ถ้าไม่ได้ทวนกระแสขัดเกลาจิตใจ นับวันยิ่งแก่ก็จะยิ่งโลภ นี่แหละค่ะท่านทั้งหลาย ธรรมชาติของจิตใจมนุษย์นั้นไหลลงที่ต่ำอยู่เสมอ ถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรม ไม่ทวนกระแสขึ้นมา เราก็จะประสบกับความทุกข์ ความเร่าร้อน เป็นเวลาเนิ่นนาน และเมื่อพ้นอัตภาพจากความเป็นมนุษย์แล้ว ก็ต้องไปเวียนว่ายอยู่ในอบายภูมิอีกยาวนาน ในพระไตรปิฎกกล่าวเอาไว้ว่า ความทุกข์ในอบายภูมินั้น เป็นความทุกข์ที่รุนแรงอย่างแสนสาหัส พระพุทธองค์เคยอุปมาเอาไว้ว่า ความทุกข์ทั้งหลายที่มนุษย์เคยเจอนั้น ที่ทุกข์สุดๆ พระพุทธองค์เปรียบเอาไว้ว่า เป็นแค่กรวดเม็ดเล็กๆลูกหนึ่งเท่านั้น แต่ความทุกข์ในนรกภูมินี่สิ เปรียบเสมือนเป็นภูเขาทั้งลูก ซึ่งมันหนักหนาสาหัสกว่ากันมาก ยังไม่พอ กาลเวลาที่เสวยผลก็นานมากกว่าอย่างมหาศาล ฉะนั้นท่านทั้งหลายลองจินตนาการเอาเถิดว่ามันจะทุกข์ขนาดไหน สรุปก็คือเหตุผลที่เราควรปฏิบัติธรรม ก็เพื่อเป็นการทวนกระแสขึ้นมา เพราะธรรมชาติของจิตนั้นไหลลงที่ต่ำ เว้นแต่ว่าท่านจะได้เป็นพระโสดาบัน อันนั้นแหละค่ะ คือเครื่องการันตีรับรองว่า ท่านจะไม่มีวันตกต่ำอีกต่อไป มีแต่จะสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ใช้โอกาสอันมีค่านี้ พัฒนายกระดับจิตใจของตัวเองให้สูงขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเห็นว่าข้อคิดนี้มีประโยชน์ ขอให้แชร์และแท็กคนที่คุณรัก ดิฉัน Mytime Kanapos ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ